โปรโมชั่นร่วมสู้โควิดและ Work from Home ไปด้วยกัน ด้วยเครื่องมือทำมาหากินยุค 4G ทันสมัยใช้งานง่าย ไม่ต้องเก็บแพทเทิร์นกระดาษให้รกอีกต่อไป ทำทุกอย่างในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และสามารถเห็นได้ทันทีว่าที่เราออกแบบตัดเย็บออกมาสวยแค่ไหน และต้องแก้ไข fitting ตรงไหน สามารถแก้ไขในโปรแกรมคอมได้ทุกอย่าง ไม่ต้องตัดเย็บออกมาเป็นผ้าดิบให้เสียเวลา แก้ไขจนกว่าจะพอใจ และส่งภาพและวิดีโอให้ลูกค้าดู ผ่านเฟซผ่านไลน์ IG อีเมล หรือ Instagram YouTube เราสอนให้ทุกท่านสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้ว หรือคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจากระบบเก่ามาเป็นระบบใหม่ หรือผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นประกอบอาชีพด้านตัดเย็บเสื้อผ้า ช่างแพทเทิร์นอิสระ หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องด้านแฟชั่นเสื้อผ้า ทุกสาขาอาชีพที่ต้องการมีเครื่องมือดีๆ ในการนำไปช่วยทำงานต่อยอดธุรกิจ ให้ทันสมัยรวดเร็วเข้ากับยุคอินเทอร์เน็ตหรือ 4G ทุกอย่างต้องเป็นแพลตฟอร์มบนมือถือ สามารถทำงานที่ไหนในโลกนี้ก็ได้ ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบัน